5 เรื่องที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับสิว 1. คิดว่าเป็นสิวแล้วปล่อยให้หายเองได้โดยไม่ต้องรักษา อันนี้เข้าใจผิดมากเลยนะลูก ถ้าหนูไม่รีบรักษา มันก็จะเหลือรอยดำรอยแดงแล้วก็แผลเป็นไว้ สุดท้ายหน้าหนูจะไม่ใสไม่เรียบเนียนและทำให้หนูขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเป็นสิวหนูต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดภายใน 2 อาทิตย์นะ 2. เลยวัยรุ่นไปแล้วเป็นวัยผู้ใหญ่ สิวคงไม่ขึ้นอีก อันนี้เข้าใจผิดนะ สิวของเราสามารถขึ้นได้ทุกช่วงวัยของอายุ อยู่ที่สภาพผิวสภาพฮอร์โมน และปัจจัยแวดล้อมในช่วงนั้นๆ เช่น ถ้าหนูเป็นผู้หญิงช่วงที่มีประจำเดือนอายุเท่าไหร่ สิวก็ยังจะเกิดขึ้นได้อยู่ลูก เพราะว่าฮอร์โมนมันผันผวนนะ หรือบางคนที่ไปเจอมลภาวะเป็นพิษ หรือเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่นอน แล้วไปเจอสิ่งสกปรกที่ไม่สะอาดก็จะทำให้หนูเป็นสิวขึ้นได้ 3. เป็นสิวต้องกดออกเท่านั้นถึงจะหาย ต้องดูก่อนว่าหนูเป็นสิวประเภทไหน ถ้าหนูเป็นสิวอุดตัน อันนี้ต้องกดออกลูก ถ้าเป็นหัวหนองก็ต้องสะกิดหนองออก แต่ถ้าหนูเป็นสิวผดผื่นเม็ดเล็กๆ อันนี้ไม่ต้องกดออกก็ได้ ใช้ครีมที่ผลัดเซลล์ผิว ผดผื่นเม็ดเล็กๆมันก็สามารถหลุดออกได้เองและยุบหายไปได้เองโดยที่ไม่ต้องกดออกเลยนะ 4. คนเป็นสิวห้ามแต่งหน้าเด็ดขาด อันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าหนูเป็นสิวประเภทไหน ถ้าหนูเป็นสิวอุดตัน แบบนี้แต่งหน้าได้แต่ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวใหม่เพิ่ม และที่สำคัญต้องล้างหน้าให้สะอาด แบบนี้ก็จะช่วยลดการอุดตันของสิวได้ และกดสิวที่อุดตันออกให้หมด แบบนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหนูเรียบเนียนขึ้นได้ แต่ถ้าหนูเป็นสิวอักเสบหัวหนองเลยแบบนี้แต่งหน้าไม่ได้นะลูก เพราะมันจะยิ่งทำให้หัวหนองเนี่ยอักเสบมากไปอีก และทำให้หายช้าสุดท้ายก็จะเหลือรอยแผลเป็นแล้วก็หลุมสิว เพราะฉะนั้นต้องรีบจัดการสิวให้ตรงจุด แล้วถึงจะแต่งหน้าได้แบบปกติเลยนะ